อ่า สวัสดีครับ วันนี้ทาร์ซานบอย มารีวิวยาไปป์ตัวหนึ่งที่ <coughs> เป็นยา aromatic อ่า พอดี พี่อุกิตเขาแถมมาให้ ให้เครดิตเขานิดนึงก็ เออเป็นยา aromatic สายผลไม้นะ แบบ เออของเป็นเหลืออยู่หน่อยนึงแล้ว แบบเหลือไม่มากแล้ว เดี๋ยว ก็เลยอัดเขาเลย เป็น เป็นเชอรี่ค่าย ค่ายเลนลิมิค่าย Lane Limited เออค่าย Lane Limited ค่าย Lane Limited นะ ตัวนี้ใบยาจะ blend กันระหว่าง Black Cavendish กับ เอ่อเบอร์เล่ เออเบอร์เล่ น่าจะจำไม่ผิดนะ Black ไอค่ายนี้ เอ่อ Lane Limited TK6 อ่า TK6 ก็เพื่อนๆชอบก็ ลองไปทักไปหาพี่แกได้นะ เออพี่อุกิต อ่า วันนี้ผมจะ เอ่อใส่แบบใส่กอง ใส่กองเก้ามิล เออกองตัวเนี้ย คือไปแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะ คือ รูบางอ่าตัวไอ้ stem เนี่ย เอ่อมัน ขนาดมันจะไม่เหมือนกัน คือบางทีเขาไว้ใส่กองอะไรเงี้ย เออแบบแต่ผมมีอะแดปเตอร์ไงตัวแปลงอะไรเงี้ย เออบางทีผมก็ใส่ ใส่ก้นบุหรี่ ก้นกองบุหรี่บ้างอะไรบ้างเพื่อซับน้ำเลยนะ แล้วก็บางทีก็เอาไปจาก เออไปจากมา มา มวนๆอ่ะ เพื่อไม่ให้ใบยามันเข้าเข้าคอเราอะไรเงี้ย เออ แต่วันนี้จะใช้กอง เสียบแบบนี้เป็นอะแดปเตอร์ คือมันก็จะทำให้รูแคบลง อ่า ทำให้ ใบยาไอใบไอขี้เถ้าอ่ะเข้าปากเราน้อย แต่วันนี้ผมจะลองด้วย ยาเส้นธรรมดาบ้านๆแบบเราของเรานี่แหละ เออ คือมัน มันมีหลายแบบนะ เออ บางคนเขาก็ เอ่อ ถ้าไปบางตัวที่มีระบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ reverse reverse calabash อะไรสักอย่างอ่ะ มันจะเป็นทรงงอๆนะ มันจะไม่ใช่อย่างนี้นะ มันจะแบบฟื้นแล้วก็เป็นตัว U ขึ้นไปอะไรอย่างนั้นอ่ะ คือมันลด มันจะพอใบยามันจุดสูบไปสักพักหนึ่งแล้วอ่ะ มันจะมีไอน้ำนะ เออมันจะช่วยดักได้ มันจะทำให้น้ำมันทำให้ น้ำไม่เข้าคอเรา แต่เนี้ยผมจะใช้วิธี เอา ยาเส้น รองก้น เออ ลองก้นไปเพราะยาเส้นตัวยาเส้นมันแห้งอยู่แล้วนะผมขอ ผมไม่ไม่ต้องบอกยี่ห้อนะยาเส้นอะไรอะไรเงี้ยคือได้หมดแหละก็คือแบบ เพราะ ขอให้มันแห้งๆอ่ะเออเราเราลองก้นไว้เพราะเราชิมเราชิมแค่ผิวๆไงเราผมไม่ดูด ไม่ดูดจนก้นโบนะส่วนใหญ่อ่ะเออเพราะตัวนี้ไปตัวนี้ค่อนข้างลึก มัน มัน มันค่อนข้างลึกอ่ะเออถ้าปกติมันจะมีอ่าสมัยก่อนที่ผมสูบ ไปผมจะตัวสั้นๆกว่านี้ผมก็จะไม่ค่อยลองก็คือดูดจนหมดอ่ะเออเดี๋ยวนี้ถ้าเดี๋ยวนี้ไม่อยากดูดนานแล้ววันนี้ วันนี้อยากดูดแค่แป๊บเดียวมารีวิวให้เพื่อนดูพอดี มาให้เครดิตพี่อุกิจแกด้วยแหละแกอุตส่าห์แถมมาให้แล้วมันใกล้จะหมดแล้ว TK6 เนี่ย ค่าย Lane Limited นะคือคือ ผมดูด ผมสูบมาหลายตัวนะอ่า ผลไม้อะส่วนใหญ่จะกัดลิ้นแต่ T TK6 เนี่ยของเลนค่าย Lane Limited เนี่ยคือไม่ไม่กัดนะเออดูดกี่ทีก็ไม่กัดนะนี่ผมดูดไปบ้างแล้วนะคือแบบ พี่แกแถมมาให้นะพี่ยูกิแกแถมมาให้คือสูบไปบ้างแล้วอ่ะเออแต่มันใกล้ใกล้จะหมดแล้วเลยเลยเลยมารีบทำคลิปไว้ก่อน เออเดี๋ยวจะ ทำคลิปให้เพื่อนเพื่อนดูไว้ก่อนว่า กลัวจะสูบหมดแล้วเดี๋ยวไม่มีรีวิว เออ นั่นแหละ ก็อัดไปเมื่อกี้ผมลอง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  ลองยาเส้นไปในระดับหนึ่งนะเออไม่ต้องไม่ต้องปิดปิดยี่ห้อไว้ไม่ต้องบอกว่ายี่ห้ออะไร มันไม่สำคัญอะไรคือยาเส้นธรรมดาเออ เราก็ลอง เนี่ยให้ แต่ผมจะเซฟ วันนี้ผมกะสูบแค่นิดเดียวเองนะคือแบบเออเพราะจากจะเก็บไว้สักโบนึง เนี่ยมันเหลือได้แค่โบเดียวเองจะเซฟ ก็อัดไปหน่อยใช้นิ้วกดแบบเออ ไป ใครสนใจก็ทักหาพี่แกได้นะคือ แกก็แถมมาสั่ง แกใจดีอ่ะเออ ใบยาค่อนข้างชื้นนะถ้าเป็น Black Cavendish อ่ะ เออ Black Cavendish ส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างชื้นเบนมาแบบ เออแต่ค่าย Lane Limited ไม่ไม่ค่อยผิดหวังหรอกคือถ้าคนสูบไปเขาจะรู้ว่าว่าแบบค่ายนี้มัน โอเคอ่ะเออมัน มันมีตัวเด็ดๆดังๆเยอะอ่ะเออแบบ สายผลไม้สายขนมสาย อ่า สาย aromatic สาย non-aro อะไรเงี้ยเออมัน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 มีเยอะ แต่วันนี้จะ มาลอง อธิบายให้เพื่อนๆรับรู้กันไปเลยตาม ตาม feel เลย เออเพราะอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วคือมันเชอรี่คือมันชัดเจนอยู่แล้วมันจะ มันไม่ได้มีมิติหลากหลายเหมือนเหมือนยาบางประเภทอะนะเออ กลิ่นหอมมากเลย สัมผัสแรกอ่ะคือ โอ้ มันเป็นอะไรที่สุนทรีมากแบบ การดูด การสูบ สูบ สูบใบยาอโรมาติกนี่คือมันเป็นอะไรที่แบบ เพลิดเพลินมากเลย คือถ้าเป็น สายเชอรี่อ่ะ คือ คือ คือส่วนใหญ่สายผลไม้มันจะกัดลิ้นนะ คือ คือสูบไปแล้วแบบ มันจะค่อนข้างกัดลิ้นอ่ะ เออ แต่ตัวนี้มันไม่กัดอ่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ผมใช้ไฟแรงเลยนะ คือเพื่อเร่งกลิ่นของมัน ถ้าปกติอ่ะ ถ้านักสูบก็จะใช้ไม้ขีดใช่ไหม เอ่อ ค่อยๆชิมอรรถรสไปเรื่อย แต่นี้คือผมอัดใบยาไปน้อย กะเร่ง แล้วก็อธิบายให้เพื่อนฟังไปเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย เออ หอมมาก หอมเชอร์รี่มากๆ ถ้าเพื่อนชอบสายผลไม้อ่ะ แนะนำเลยคือ Lane Limited เออ TK6 อืม กระป๋องมันเด็ด มันก็ มันก็เคยมีกระป๋องแล้วหลัง แล้วก็มาแบ่งแบบ มาแบ่งขายซอยขายกันอะไรเงี้ย เออ ตาม คือ ถ้าเป็นใบยาที่มันชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ แบบเบนมาแบบกลิ่นเดียวแล้ว เราจะ มันก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ คือใน layer แรก layer สอง อะไรเงี้ย มันจะ มันก็ ก็ ก็คือจะชัดในตอน layer แรกกันแหละ เออ คือกลิ่น กลิ่นเชอร์รี่ กลิ่นหอมเชอร์รี่มันจะมาเต็มเลย เนี่ย มันก็ยังมีอยู่ คือแบบ แต่ใกล้แล้ว ผมรับรู้ถึงใบยาเส้นที่ผมลองมาแล้ว เพราะผมใส่เชอร์รี่ไปนิดนึง มันหอมมากเลย แนะนำนะ ไปแล้วครับ อ่า มันแค่นี้แหละ คือมารีวิวให้ดูว่าเดี๋ยวยามันจะหมดซะก่อน โอเค สวัสดีครับ ขอบคุณมาก